สวัสดีสวีดัสครับ FC แฟนคลับ Captain MUAL2027 มาชมเครื่องบินแบบกริพเพน วิ่งขึ้นจากสนามบินกองบิน 21 กันนะครับ ปลายทางอยู่ที่ ช่องบก จังหวัดอุบลราชธานีของเรา เพื่อจะเอาไข่เหล็กไปหย่อนให้ คาแมหน่อยนะครับ ท่าน ชมอยู่นี้คือภาพที่สร้างมาจากเกมนะครับ ไม่ใช่กริพเพนจริงๆ ดังนั้นรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาแล้วครับ วิ่งขึ้นแล้ว เลี้ยวขวามุ่งหน้าสู่ช่องบกครับ วันนี้เราโหลด อาวุธนำวิถีแบบ Air to Air พิสัยกลางนะครับพิสัยใกล้นะครับก็คือ เป็นอาวุธนำวิถีแบบ IRIS-T เรามี IRIS-T อยู่ 2 นัดแล้วก็ AMRAAM 2 นัดนะครับ ไม่ได้โหลด ลูกระเบิดไปนะ เอาเฉพาะ อาวุธนำวิถีที่ไว้ป้องกันตัว เพราะว่า เรามา cover เครื่อง F-16 ทีนะครับ โดยฝูงบิน 701 หมายเลข 70107 ครับ ผ่านกำแพงเสียงไปเลย จะได้ยินเสียงระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้มด้วยนะ อากาศไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะ บินโคลงเคลงโคลงเคลงบ้างเล็กน้อย แต่นักบินเราก็พยายาม บังคับเครื่องเต็มที่ครับ เนื่องจากว่าบินความเร็วสูงแล้วก็ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้เมฆค่อนข้างมากนะครับ บริเวณ ใกล้จะถึงช่องบกละ ความสูงอยู่ที่ 8,700 ความเร็ว 500 หรือประมาณ 0.8 มัคครับ เราบินกันด้วยความเร็ว 0.8 มัคเลย บินได้ทุกสภาพอากาศนะครับ ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง แดดจะออกหิมะจะร่วง หรือกลางทะเลทราย กิฟเพนของเราก็สามารถไปได้ทุกที่ครับ ขณะนี้เข้าใกล้ ช่องบกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ วนไปดูก่อนว่า ข้างล่างมี เครื่องบินศัตรู ขึ้นมาไหม ถ้ามาเราจะได้ทำลายเลย บินวนดูสักหนึ่งรอบ บินล่อเป้าเลยนะ เขมรจะได้เห็น จะได้เปิดเผยตำแหน่ง ที่ตั้งออกมาแล้วเราก็จะได้เอาเครื่องบินไปโจมตีนะครับ นี่คือยุทธวิธี ของกัปตันมวลนะ เป็นเกมนะครับ ท่านที่รับชม อาจจะ คิดว่าอันนี้เป็นเครื่องบินจริงไม่ใช่นะครับ เป็นเกมนะครับ ขอย้ำให้ ท่านผู้ชมได้รับทราบกันว่า ภาพที่ท่านเห็นนี่สร้างมาจากเกม 100% เลยครับ ที่เห็นขาวๆอยู่ ข้างล่างนี้ไม่ใช่ลูกระเบิดนะครับอันนี้เป็นถังน้ำมันสำรอง บินโฉบเฉี่ยวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ ทหารราบนะครับว่าตอนนี้ เครื่องบิน ขับไล่เรามา อยู่ด้านบนแล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับ ทหารอากาศมาช่วยแล้วครับ วันนี้เมฆค่อนข้าง หนา เป็นช่วงๆไป เผื่อ FC ยังไม่เคยเห็นว่า แถวช่องบกอยู่ตรงไหน วันนี้กัปตันมวลก็ได้พาท่านผู้ชมมาชมแล้วนะครับ จะได้ยินบางครั้งเสียงดังตึ้มนี่คือเครื่อง ทะลุกำแพงเสียงนะครับ ทำโซนิกบูม ไหนๆเราก็มากันแล้วนะครับ ก็เลยเข้ามาในตัวเมืองพนมเปญซะหน่อยเป็นไง ไปดูซิว่าบ้านของ อังเคิลวุ้นเส้นเนี่ยอยู่ตรงไหน อยู่บ้านอยู่ช่องสบายดีไหม ได้ข่าวว่านั่งเครื่องบินส่วนตัว ไปประเทศเกาหลีใต้ จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่า จะมองเห็นไหมครับ โฉบบ้านหน่อยนะ ในกรุงพนมเปญอาจจะไม่เหมือนของจริงเนื่องจากว่ามันเป็นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นตึกรามบ้านช่องนี่ก็คงจะ ไม่เหมือนจริง 100% ถ้าตรงไปข้างหน้านี่ก็จะไปเจอสนามบิน ของ พนมเปญครับ เดี๋ยวเราลองเอากริพเพนไปโฉบดูซิว่าสนามบินพนมเปญเนี่ย มีเครื่องบินอะไรจอดอยู่ไหม ไม่มีนะ ไม่มีเครื่องบิน ข้าศึก อยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นกริพเพนเราบินแบบปลอดภัย 100% เดี๋ยวกัปตันมวลจะเอาเครื่องไปโจมตี บ้าน อังเคิลวุ้นเส้นนะ <laughs>